นี่ครับโรงเรียนเชื้อชาติที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สร้างมาเกือบ 3 ปีก่อนนะครับ ที่จะสอนเป็นหนังสือไทยใหญ่ ไทยเขิน ไทยหลงนะครับ แล้วก็หนังสือเมียนมาด้วยนะครับ ไหนๆก็เราเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ ครูเขาสอนกันแบบไหนนะครับ อย่าลืมติดตามผมนะครับ กำลังสอนหนังสือไทยเขินอยู่นะครับตอนนี้ ครับ รุ่นที่ 2 นะครับ นี่จะสอนภาษาอังกฤษนะครับ ต้องขอพูดถึง ดูว่าเขาสอนหนังสืออังกฤษที่ห้องที่ 3 นะครับ ในโรงเรียนเชื้อชาติของเรานะครับ ดูวิธีการสอนการเรียนของเขานะครับ มากินข้าวกันอยู่นะครับ กำลังจะสร้างโรงเรียนเชื้อชาติขึ้นมาใหม่นะครับ พอดีโรงเรียนเชื้อชาติที่สร้างมา เมื่อผ่านมา 3 ปีนะครับ พอดีก็เห็นข้างหลังนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะพังกันหมดแล้วนะครับ อันนี้โชคดีมากที่ได้มาแอ่วที่โรงเรียนเชื้อชาตินะครับ ไหนๆก็อย่าลืมติดตามผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับ
เข้ามาเมืองไทยหมด เหมือนข้าเลยก็ข้าเข้ามาเมืองไทยยังอยู่รอดอยู่ เมืองไทยแล้วก็ เฮ็ดที่เฮ็ดอย่างก็มาเมือง
นี่ครับที่เขากำลังฝึกฟ้อน จะไปแข่งที่ไหนไม่รู้นะครับนี่ ไปดีกากาเดี๋ยวแน่
ไม่รู้จัก
อ๋อ อเมริกาที่ นี่คุ้นๆว่ามันก็วะ <laughs> นี่นะ นี่ครับธาตุโหเสือนี่หมายถึงที่โรงเรียนเชื้อชาติ ก็ตั้งกับชื่อว่าธาตุโหเสือ พระธาตุโหเสือนี่นะครับ ชมวิวบรรยากาศข้างที่โรงเรียนเชื้อชาตินิดหน่อยนะครับ กำลังฟ้อนรำนะครับ เวลาพักผ่อนถ้าไม่ไปทานข้าวก็น่าจะ ฝึกฟ้อนนะครับ เพราะว่าจะไปแข่งขันกันที่ สโมสรไทยลื้อนะครับ
เดี๋ยวเขาจะไล่เตะเอาไป
เดี๋ยวก่อน ยังไม่จบ ท่าเพิ่งเปลี่ยนเอง ท่าเต้นรำเพิ่งเปลี่ยนอะ คนสวยทุกคนนะครับ เพลงชุดออกวันนั้นนะ อะโล โอ้ อีหล่าหลายแก้วนี่ ก็ไหนก็จีหลายสิ โอเคครับ เพลงจบแล้วครับ <laughs> แฮงเตะแฮงนะ อ๋อ ปิ้นตื้อ โอเค จัดไปแล้วครับ วันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยครับ <laughs> สวยมากนะครับ สละสวนเนี่ยมันก็อะไรเนี่ย อันนี้หนังห้าง หนังห้างก็เลยจอมปลวงเนี่ย อะไรกันนะ ติ๊งติ๊งติ๊งตอง คนไหนสวยก็มีแหวนทางซ้ายมือหมั้นทุกคนนะเนี่ย แต่เนี่ยมันถ่ายไว้เนี่ย ล่างหนาวเนี่ย เขาจะไม่เนี่ย ถ้าพันนางามงามเนี่ย 2 4 6 8 10